เราก็เลยมีสมาชิกใหม่เพิ่มเป็น2โอ้โอ้โอ้น้อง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 ซนมากทุกคนน้อง energy เยอะมากแมวเบงกอลเหมือนกันนะคะเขาก็ให้มาเป็นคู่เลยเวลาแบบได้มาเป็นของขวัญคู่ชายหญิงนะคะโอ้ ใจเย็นสิคะไม่เอาไม่เอาทำไมอารมณ์ไม่ดีอารมณ์ไม่ดีอ่ะฮะอ่ะฮะ
ไปแล้วนะ บ๊ายบาย ไม่เจอกันเป็นอาทิตย์เลยเป็นไง คิดถึงไหมลืมหน้าแล้วแน่เลยเนี่ย ใส่เชือกผู้ป่วยด้วยโอ้โหสั่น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 
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะได้เวลาเปิดตัวสมาชิกใหม่ของบ้านทับทิมเย้ จริงๆต้องบอกว่าอยากจะหาเวลาถ่ายมาตั้งนานแล้วแต่ทีมยุ่งมากๆเลยเพราะว่าช่วงนั้นก็คือถ่ายละครด้วยติดกันแบบ2เรื่องเลยนะคะมันก็เลยใช้คิวแบบค่อนข้างเยอะนิดนึงเวลามันก็เลยแบบว่าผ่านล่วงเลยมาจนน้องเนี่ยเริ่มโตแล้วค่ะทุกคนแต่ว่าไม่เป็นไรยังไงเราก็จะพามาให้รู้จักกันนะคะเริ่มจากคนแรกก่อนเลยดีกว่าตัวนี้น้องกูดลี่ค่ะหล่อไหมนี่น้องเป็นแมวเบงกอลนะคะทุกคนค่ะน้องกุดลี่น้องผู้ชายเนี่ยแหละดูหน้าสิคือน้องบอกว่าโตแล้วนะคะสักประมาณแบบว่า5เดือน6เดือนได้แล้วนะคะตอนนี้ต้องบอกว่าเป็นน้องแมวที่ได้มาเป็นของขวัญวันเกิดคุณแม่นั่นเองค่ะซึ่งเวลาที่เราได้อะไรมาที่เป็นแบบของขวัญวันเกิดอะทุกคนก็จะคิดว่าแบบให้ตัวเดียวไม่ได้สิน้องเขาต้องมาเป็นคู่เราก็เลยมีสมาชิกใหม่เพิ่มเป็น2โอ้โอ้โอ้น้อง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 ซนมากทุกคนน้อง energy เยอะมากคือความเป็นแมวเบงกอลเนาะโอเคเดี๋ยวปล่อยกุดลี่ไปก่อนละกันเดี๋ยวเราไปดูอีกตัวหนึ่งนะคะนี่คือคู่ของเขานะคะจอยลี่ แมวเบงกอลเหมือนกันนะคะเขาก็ให้มาเป็นคู่เลยเวลาแบบได้มาเป็นของขวัญคู่ชายหญิงนะคะโอ้ ดุมากแล้วก็ตัวเนี้ยเขาก็จะแบบว่าชอบขู่ตัวผู้ใจเย็นสิคะไม่เอาไม่เอาทำไมอารมณ์ไม่ดีอารมณ์ไม่ดีอ่ะฮะอ่ะฮะ ไปแล้วน้องไม่ยอมอยู่ต้องบอกว่านี่เป็นครั้งแรกของอาทิตย์เหมือนกันนะคะในการเลี้ยงแมวพันธุ์เพราะอย่างที่ทุกคนเห็นก็คือก่อนหน้านี้ที่ผ่านมาคือเก็บน้องแมวจรมาเลี้ยงตลอดเลยซึ่งอันนี้ถือว่าพิเศษจริงๆเนื่องจากได้มาเป็นของขวัญวันเกิดในวันเกิดคุณแม่นะคะก็เซอร์ไพรส์มากเลยไม่ทันได้แบบว่าตั้งตัวมาก่อนก็ไม่คิดเหมือนกันว่าเราจะมีแมวพันธุ์เลี้ยงเป็นของตัวเองแล้วเป็นแมวเบงกอลด้วยมันก็มีอะไรที่มันแตกต่างกับน้องแมวจรที่เราเคยเลี้ยงอยู่เยอะพอสมควรเลยนะคะเดี๋ยวเราไว้ทำคลิปแยกต่างหากให้ทุกคนฟังแล้วกันเนาะว่าความแตกต่างมันเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวทิมจะพาน้องไปทำหมันต่อจากนี้เดี๋ยวค่อยไปเจอกันนะคะ
จ้าเอโอ้ยเสียงเจ๊แจ้วไปได้เวลาแล้ว และแล้วก็ถึงเวลาพาสองจิ๋วมาทำหมันนะคะ เรามากันที่โรงพยาบาลสัตว์ TD เพชรค่ะ เข้าไปข้างในกันเถอะ ที่นี่คือเดินทางมาง่ายมากๆนะ อยู่ถนนสงประภานะคะ แถวดอนเมือง แต่ว่าเป็นโรงพยาบาลที่แบบใหญ่โตเลยทุกคนใหญ่โตมากๆ ก็คือเดี๋ยวให้ดูตึกเขาดูสิ ใหญ่ไหม ทำได้ไหมอ่ะ
ทำได้ครับ
ทำได้แล้วใช่ไหมคะ น้องเริ่มแบบว่าเริ่มดุขึ้นแล้วค่ะ โดยเฉพาะเนี่ยชอบกัดกันเองแล้วเขาชอบทะเลาะกันเองแล้วอะเวลาแบบนอนด้วยกันอะไรเงี้ยเขาก็เงี้ยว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 กันแล้ว
เหมือนเดิมที่เราทำกันเลยครับก็จะมีตรวจร่างกายก่อนเสร็จแล้วก็ตรวจเลือดครับถ้าผลเลือดผ่านก็คือทำหมันได้
ค่ะ ใช่เนี่ยกลัวค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวจะท้องไม่ทันรู้ตัวซะก่อนเลยรีบดีกว่า
2.2
ยังไม่ถึง3 โลเลยดูสิ ไม่ถึง2 โลเลย 1.8 เจาะเลือดเรียบร้อย รอฟังผลเลือดนะคะ เดี๋ยวเราก็ฝากน้องให้ทำหมันที่นี่ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็ฝากน้องไว้ที่โรงพยาบาลนะคะ เดี๋ยวรอให้ผ่าตัดทำหมันเสร็จเรียบร้อย ก็อีกประมาณ1 อาทิตย์ตัดไหมแล้วเราจะมารับน้องกลับบ้านกันค่ะ เย้ ถึงวันมารับน้องกลับแล้วนะคะ เดี๋ยวทิมจะเข้าไปรับน้องแล้ว
ตอนนี้เราก็นั่งรอก่อนนะคะ เพราะว่าเขาแจ้งไปแล้วว่ามารับน้องแล้วน้องอยู่ที่วอร์ดคนไข้ในชั้นบนนะคะ ก็จะแบ่งเป็นแบบสองฝั่งเนาะเป็นฝั่งน้องแมว เป็นฝั่งน้องหมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดว่าใครแบบอยากเห็นว่าบรรยากาศเป็นยังไงตามไปดูที่ Facebook ได้ของอาทิมนะก็จะเคยแบบลงคลิปไว้แล้วตอนที่แบบพาแก๊งน้องๆแมวเหมียวมาทำหมันพร้อมกันตอนนั้น 4 ตัวด้วยกันนะคะ ก็ไปดูที่คลิปนั้นได้ตอนนั้นเราพาทัวร์อย่างหนึ่งที่อาทิมประทับใจที่แบบ TD Pet Hospital ที่นี่นะคะเพราะว่าเขาดูแลดีแล้วก็ให้บริการดีแบบมีคุณภาพมากๆอ่ะเขาดูแลเหมือนคนหนึ่งคนเลยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ที่สำคัญคือเราแบบไว้ใจได้ว่าเราได้เห็นน้องทุกวันว่าเป็นยังไงแน่นอนเนื่องจากว่าเขาก็จะมีแบบคุณหมอเวรคอยตรวจน้องทุกเช้าเย็นนะคะแล้วก็ส่งรายงานทางไลน์อาการเช้าเย็นตรวจแล้วเป็นยังไงบ้างมีวัดไข้มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะน้องมาแล้วน้องมาแล้วขอบคุณค่ะ กูดลี่กูดลี่นะคะไม่เจอกันเป็นอาทิตย์เลยเป็นไง คิดถึงไหมลืมหน้าแล้วแน่เลยเนี่ยดูลืมหน้าแล้ว <laughs> น่ารักจังเลยใส่เชือกผู้ป่วยด้วยโอ้โหสั่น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  คนเยอะกลัวกลัวกลัวไปไปไปเข้าก่อน
ได้เวลากลับบ้านแล้วค่ะ เย้ ออกมาข้างนอกนะโอ้โหเสียงดังเจ้ยแจ้วมากเลย กลัวมาก อัปเดตก็คือ น้องจอยลี่นะคะ ผู้หญิงก็คือเดี๋ยวคุณหมอจะให้ใส่เสื้อต่อไปอีกสักระยะรอแบบว่าสะเก็ดแผลเขาหลุดให้ครบก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นอกนั้นก็คือไม่มีอะไรแล้วเรียบร้อยนะคะ สามารถอยู่ได้ตามปกติเลย แล้วก็ระวังอย่าให้แบบว่าพวกพี่ๆตัวอื่นมาเลียแผลเขาหรือว่าคอยดูอย่าให้เขาเลียแผลตัวเองแค่นั้นค่ะ ก็ประมาณแค่ 2-3 วันที่เราต้องดูแล นอกนั้นก็คือใช้ชีวิตตามปกติได้เลย ถ้าใครสนใจพาน้องมาทำหมันนะคะ ทีมก็แนะนำที่ TD Pet Hospital เลยค่ะ อยู่แถวถนนสงประพามาง่าย ๆ เลย จะอยู่บริเวณซ้ายมือจากหน้าปากซอยนะ หาง่ายมากๆ โรงพยาบาลใหญ่มากๆเลยค่ะ ยังไงทุกคนก็ติดตามความน่ารักของน้องๆได้ในคลิปต่อๆไปนะคะ วันนี้ทีมไปก่อนแล้วนะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะอ้ออย่าลืมด้วยนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ทีมด้วยนะคะ ไปกันแล้ว บ๊ายบายเมียว